สำหรับใบตัดหญ้า3ควันตัวนี้นะครับ มีเพื่อนๆสงสัยและสอบถามกันเข้ามาว่าความกว้างของเขาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดู ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ9นิ้วนะครับ นี่เลย9นิ้วประมาณนั้นนะครับ เราวัดจากนี้มานี่ก็ตกอยู่ที่9นิ้วเหมือนกันนะครับ ใบตัดหญ้าแบบใบรถเกี่ยวนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าน่าใจมากใช้กับเครื่องน้ำมันก็ได้ใช้กับเครื่องไฟฟ้าก็ได้นะครับ ตัวนี้มีความคมเป็นพิเศษเลยแล้วเราก็ไม่ต้องรับบ่อยนะครับ ถ้าเราจะรับก็รับปกติได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะเอาเป็นร่องแบบเดิมก็ ตะไบเลยครับตะไบสามเหลี่ยม นั่งกวนไปแต่ว่าไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับ เราใช้ใบเชียร์รับแบบนี้ก็ได้ แต่กว่าจะหมดควันนี้นะครับ มันก็นานอยู่นะครับ มันคมได้นานตัวนี้ ก็คุ้มแหละครับ คุ้มแล้วแหละ กว่ามันจะหมดคมนะครับ ใครที่สนใจใบตัดหญ้ารถเกี่ยวนะครับ กดดูราคาและกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างเลยนะครับ9นิ้วนะครับ